เก็บแล้วลูก
ลูกอะไรเอ่ยดูสิดูสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเก็บมารวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างเอาใครจะเป็นคนถือ
มันมีตัว
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรแมลงเหรอ
อ๋อมันมีเพลี้ยลูกสีขาวๆนี่เขาเรียกว่าเพลี้ย
แม่เพี้ยทำไงดีอ่ะ
อ๋อเราเก็บมาก่อนอ๋อมัน
นั่นไง
ใช่ไหมโอกัสเห็นจริงๆใช่ไหมครับ ถึงไหมลูกถึงไหมครับ
<laughs>
เออมันสูงเหรอลูกอื่นเยอะเลย
โอ
เออ้ได้อีกไหม
มันมีรังนกด้วย
จริงเหรอ ไหนไหนอ๋อก็มีผมเหรอหันมาดูสิหันมาดูสิโอ้โห ลาพันเซล แต่ผมมันหยิกมากเลยนะอันเนี้ย
เหรอ
เออ นกมันเป็นอะไรอ่ะมันไปไหนละ
นกมันเป็นตุ่ม ของเราเอง สนไปเรื่อยนั่นแหละ อ๋อมันเป็นตัวปลอมไปแล้ว
เป็นไงได้คน
กินไข่เม็ดนะลูกกินตัวนี้เข้าไปก่อน
เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยว
แต่มันจะมี
เคี้ยวแล้วก็เอา
ให้ลิ้น
เม็ดข้างในเอาการต้องกินเนื้อ
ให้ลิ้นมันชิมซะก่อนนะไม่ใช่กินปุ๊บนำปั๊บนะ
อ่ะลองชิมสิกินสักสอง มันจะไม่มันนั่นหรอกมันจะมีออกเฟื่อนๆนิดนึง
พี่ซีกับพี่แซน
เป็นไงเป็นไง
เขาเคยกินแล้วใช่ไหม
รสชาติเป็นยังไงบอกแม่สิมันจะหวานหวานเฟื่อนๆใช่ไหม
เป็นไง
แล้วคายเม็ดออกมาลง
กำไว้กำไว้
อ่า
เออ
มากินอีกสักลูก แล้วออกัสค่อยลองมะนาว <laughs> ชอบ
เดี๋ยวทดลองดูทดลองวิทยาศาสตร์
มันก็
เดี๋ยว
พยายามกัดพยายาม
ของขวัญจะลองไหม
กินเนื้อเยื่อตรงนี้ให้มันเยอะๆ
อยากลองไหม ไม่ลองเหรอ
ถ้ากัดยิ่งกินเยอะเท่าไหร่กัดจะยิ่งกินมะนาวหวาน
หนูไม่หนาวเลยเหรอหนูใส่เสื้อน้อยชั้นจ้ะ
บอกยายตุ๋ยสิหนาวไหมคะ
หมดหรือยัง ทำหน้าปลาแรมปลาแรมมะน
นะหนู
ไม่แลบลิ้นออกมา
าว ถึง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 
ได้หรอ
เออลองสิ
ชอบกินนั่นน่ะ
ลองดิ แล้วบอกแม่ว่ามะนาวมีรสชาติเป็นยังไง
บีบได้ไหม
ก็ถึงจะเป็นแบบ
หยิบได้
เอาฟันนะกัดเลย
อ้าว
เป็นไง
กินมาก มาค่ะโอ้ยเอางั้นเลยเหรอเอาเปลือกออกมา
เฮ้ย ไหนดูสิเดี๋ยวจะขมเปลือก
อย่าเคี้ยวเปลือก
เป็นไงรสชาติเป็นไง
มะนาวรสชาติมะนาวเป็นยังไงหรอ
มะนาวเป็นไง
หวานอ่ะ
เอาเหรอ
เอ้ ยเอาตบมือตบมือ
จริงเหรอ มะนาวมันต้องเปรี้ยวสิเดี๋ยวเราโกหกหรือเปล่า
ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวโกหกหรือเปล่าให้แม่โอลองชิมว่ามะนาวเปรี้ยวหรือหวานแม่โอลองชิมก่อน
เธอโกหกหรือเปล่า
แม่โอลองชิมนิดนึงอ่ะจริงๆเป็นกินแล้วลูกแล้วลองมะนาวพี่ซี
โตกับคราวที่แล้ว สูงขึ้นเท่าไหร่ลูกกี่เซน
ลองพี่ซีลอง
อืม
สอง
ร้อยเท่าไหร่นะ
โอกัสล่ะยังเปรี้ยวอยู่ไหมมะนาวหวานอยู่ไหม
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยว
มีน้ำนะ เอาน้ำไหมโอ